สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ อี พี ที่ห้านะครับกับเกม East Trade Tycoon นะครับโอเคก็ผมเล่นต่อจากใน อี พี ที่แล้วนะครับหลังจากที่เราได้ทำการอัพตำแหน่งนะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเป็น City Merchant นะครับมาดูกันสักนิดนึงว่าเป้าหมายหรือภารกิจของเราต่อไปนะครับก็คือการเลื่อนตำแหน่งนั่นเองตำแหน่งต่อไปก็คือ Country Merchant นะครับก็คือเป็นระดับที่สูงขึ้นครับอ่าทีนี้เป้าหมายที่เราจะเล่นนะครับนอกจากที่เราจะทำการขยับขยายกิจการของเราการค้าของเราแล้วนะครับเราก็จะมีเป้าหมายคือการเลื่อนตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูกันสักนิดนึงว่าในรอบนี้นะครับเราจะต้องทำภารกิจอะไรบ้างนะครับก็จะต้องมีทรัพย์สินรวมทั้งหมดครับยี่สิบล้านเลยนะครับโอเคเราก็จะต้องมีเอ่อเรียกว่าบริษัทนะครับทั้งหมดห้าสิบเอ็ดสาขาครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปดสาขานะครับเราก็จะต้องทำให้มันเป็นเรียกว่าผู้หรือว่าเจ้าของตลาดนะครับผู้ครองตลาดในแต่ละเมืองในแต่ละสาขาเนี่ยให้ได้อย่างน้อยยี่สิบสาขาซึ่งตอนนี้เรามีอยู่แล้วสิบนะครับสิบสาขานี้ก็คือเป็นสาขาตั้งแต่ระดับวิลเลจเลยนะครับระดับหมู่บ้านเลยเราก็หมู่บ้านของเรานะครับจะต้องเป็นเลเวลสิบครับตอนนี้อยู่ที่เลเวลห้านะครับเราก็ทำการซื้อสินค้านะครับทั้งหมดสี่สิบแปดประเภทครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเราซื้อไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเก้าประเภทนะครับโอเคทีนี้ผมเพิ่งมานึกได้ครับว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่มีการอธิบายเรื่องของ skill นู่นนั่นนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าโอเคตอนนี้นะครับไม่มีสินค้าติดอยู่ในสินค้าคงคลังตรงนี้เพราะฉะนั้นผมขอทำการเรียกว่า ทำการ ยกเลิกนะครับขบวน การค้าของเราเลยนะครับทีนี้สิ่งที่ผมจะให้ดูคืออะไรครับตอนนี้ห้าสิบห้านะครับผมลองกด max ดูนิดนึงปุ๊บเป็นห้าสิบเก้านะครับอ่ะ zero นิดนึงเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดในที่นี้ก็คือได้มาจากเรื่องของการ buff ค่าต่างๆนั่นเองแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูครับ ตัว fixed cost หรือค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละวันเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับโอเคตามนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปตั้งหลักที่บ้านนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปตั้งหลักที่บ้านแล้วกันแล้วก็ บ้านของเรานะครับอยู่ตรงนี้โอเคก็ตอนนี้เดินแบบฟรีๆนะครับตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงอายุห้าสิบเก้าปีแล้วนะครับเราก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคือผมไม่รู้ว่าเอ่อเราจะมีอายุขัยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับภรรยาของเรานะครับโอเคตอนนี้ภรรยาของเราเนี่ยอายุหกสิบห้าแล้วก็ยังไม่ไม่เสียชีวิตครับยังยังไม่ตายนะครับแต่ว่าอยู่ในขั้นวัยชราละนะครับอ่าทีนี้ครับมาเราเดินทางมาถึงที่บ้านแล้วแล้วนะครับก็ก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้ดูนะครับอ่า skill สักนิดนึง ในเรื่องของ skill ของเรานะครับโอเค skill นะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นเรียกว่าตัวย่อนะครับผมขอ เรียกว่าอธิบายไปเลยละกันว่าตัวนี้เหมาะแก่การทำอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับอ่ะจริงๆเราเปิดไปดูเมนูเรื่องของคาราวานดีกว่าจะได้เห็นเห็นได้ชัดกว่านะครับโอเคตัวแรกนะครับ ตัว อีโลตัวนี้นะครับอีโลตัวนี้นะครับจะมีผลในเรื่องของการเรียกว่าต่อรองสินค้านะครับให้ราคาถูกลง ซึ่งมันจะเป็นเหตุการณ์แบบสุ่มขึ้นมานะครับในกรณีที่เราซื้อสินค้าแล้วมันก็จะมีแถบวิ่งไปวิ่งมาให้เรากด ซึ่งผมน่าจะเคย นำเสนอไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะคิดจากในกองคาราวานหรือขบวนคาราวานของเรานะครับ ก็คือจะเอาค่า ของคนที่อยู่ในขบวนเนี่ยซึ่งสามารถอยู่ได้สามคนคนแรกนะครับจะต้องเป็น leader หรือหัวของเราเท่านั้น หรือเป็นต้นตระกูลนะครับ เป็นเจ้าของตระกูลนะครับ ก็คือตัวเรานั่นเอง คนที่สองคนที่สามเนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ความสามารถนะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยผม ต้องบอกว่าเริ่มแรกเนี่ย ด้วยความที่ว่าตัวละครของเรานะครับ หรือพรรคพวกของเราเนี่ยหรือกลุ่มของเรายังไม่ค่อยมีความสามารถหรือ skill พวกนี้ ability เท่าไหร่ครับ ผมก็เลยเน้น skill ของตรงนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง skill เดี๋ยวก่อนนะเราต้องกดดูที่ชื่อ ใช่ไหม อ่ากดดูตรงนี้ครับ โอเค อย่างตัวนี้นะครับจะมี skill เรื่องของการลดความไม่จำเป็นของการเจ็บป่วยของขบวน การค้าของเรานะครับ ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดขบวนของเราเนี่ยเกิดอาการป่วยขึ้นปุ๊บเนี่ยความเร็วจะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นตัวละคร น่าจะเป็นลูกเขยเราหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีแล้วกันครับ ก็ตัวนี้นะครับความสามารถคือจะเพิ่มค่า ความจุนะครับของขบวนคาราวานของเราเนี่ยอีกห้าหน่วยนะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ ทีนี้ครับ ผมแนะนำว่าในช่วงหลังๆเนี่ยบางทีแล้วตัวละครที่เราได้มาหรือลูกหลานของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสเปคตรงตามนี้นะครับ เราก็เน้นเรื่องของ skill ค่าคะแนนตรงนี้ไปเลยนะครับ โดยที่ตัวแรกอย่างที่บอกไปจะเป็นเรื่องของการต่อรองนะครับ ตัวที่สอง management ครับก็จะเป็นเรื่องของความจุนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย max มันอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยความจุปุ๊บปุ๊บปุ๊บบวกกันได้ สี่สิบ นะครับ อยู่ใน limit คือ สิบสี่ แล้วก็สุดท้ายครับ ตัวค่าน่าจะเป็นค่า charm นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ตรงนี้จะเป็นอ่า movement หรือความเร็วนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้มันจะมีเรื่องของการ buff นู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ด้วย ก็เอาประมาณนี้สมมุติว่าณตอนนี้นะครับตัว management เนี่ยก็คืออ่าตัวค่าความจุ max load เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวละครแล้วกัน ตรงนี้ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ผมขอลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแล้วกัน ผมขอเรียงจากค่า management นะครับ ก็ตรงนี้ สิบห้า นะครับ สิบห้า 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 โอเค ตัว ตัวไหนดีสุด โอเค น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ มาปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับจากเมื่อกี้ หกสิบสาม เดี๋ยวผมจะทำการปรับ max ใหม่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือ เก้าสิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมเลยเราเน้นค่า manage ก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็อยู่ที่ สิบห้า แปดสิบสี่ โอเค น่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะดีกว่า เอ่อโอเค ก็สังเกตนะครับว่าตัวที่ผมเลือกเนี่ยมันจะไม่มี skill ability เลยว่าเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการเจ็บป่วยจะไม่มีอ่าการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เรื่องของการเพิ่มขีดจำกัดอีก ห้า หน่วยเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมตรงนี้เป็น สิบอ้อเมื่อกี้ผมเลือกตัวซ้ำเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอขอเปลี่ยนใหม่แป๊บนึงครับเมื่อกี้ผมเลือกตัวซ้ำเอ่อเราจะต้องเอาเป็นตัวนี้ละกัน โอเค ปึ๊บก็จะเป็น สี่สิบแปด นะครับ ตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบหก นะครับอ่ามาลองดู max ครับ max ขึ้นเป็น หกสิบหก นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย ในยุคนี้ใน generation นี้อาจจะไม่เห็นผลชัดเจน แต่ว่าพอรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยค่า skill หรือ ability ตรงนี้จะสูงขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถมี max load ที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปครับปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อถึงวัยชราแล้วนะครับ พวก skill หรือความสามารถเนี่ยอาจต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เมื่อถึงวัยชรานะครับ มันมีโอกาสที่คนเราเนี่ยจะเจ็บป่วยครับ เมื่อเจ็บป่วยปุ๊บชื่อจะขึ้นเป็นสีม่วงๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเราก็มันจะส่งผลทำให้พวก skill ค่าต่างๆเนี่ยมันลดลงนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้พวกเกี่ยวกับการขนความจุนู่นนั่นนี่ลดลงด้วยนะครับ ทีนี้ต่อไปครับสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือเรื่องของสมมุติว่าอย่างผมตัวนี้เนี่ย เข้าสู่วัยชราแล้วผมอยากจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนผู้นำเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เมื่อเราเล่นไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราทุกซีเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยตัวกองคาราวานของเราตัวนี้ค่า management เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนหัวนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เราเปลี่ยนไม่ได้ครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของวงตระกูลนี้เราก็ในตำแหน่งแรกเนี่ยจะสงวนไว้เฉพาะเจ้าของวงตระกูลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยน leader ตรงนี้ตำแหน่งแรกนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเจ้าของวงตระกูลเลย วิธีการเปลี่ยนทำไงครับ ให้กลับมาที่บ้านของเรานะครับ เราก็เข้าไปที่ house นะครับ เข้าไปที่ bedroom ครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนนะครับ โอเค ตามนี้เลย แล้วเราก็เปลี่ยนตัวละครที่เราอยากจะให้เป็น head หรือเรียกว่าเป็นผู้นำวงตระกูลคนถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมอยากจะดูว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีอายุอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนแรกอะผมคิดว่าตอนแรกนึกว่าอยู่ที่สิ้นสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบ แต่ดูจากภรรยาของเราแล้วนะครับ ซึ่งภรรยาของเราเนี่ย <laughs> ไป หกสิบห้า แล้วก็ยังไม่ตายนะครับ โอ้โหแปลว่า อายุค่อนข้างจะยืนแน่ๆนะครับ โอเค ก็ตรงนี้เดี๋ยวเนื่องจากว่าเรา เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการย้ายบ้านเลยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปอัพทีหลังแล้วกัน เพราะว่ายังไงนะมันมี quest ภารกิจในการอัพอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการ move นะครับ move ของเราจาก town นะครับ ไปเป็นระดับ city city เอาเป็น เหมือนแถวนี้จะมี city เยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างจะใกล้กันเลย เพราะว่าผมอยากจะเอาที่มันใกล้ๆกัน เนื่องมาจากว่าเวลาเดินทางขายของแต่ละเมืองเนี่ยมันน่าจะใกล้มากกว่านะครับ เอ่อลู่หนานเหรอลู่หนานรู้สึกว่าจะเป็นเมืองคุ้นๆ ถ้าใครเป็นแฟนอ่าเรียกว่าแนวสามก๊กนะครับ น่าจะคุ้นเคยกันดี ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาไทย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอ่าประมาณยีลำหรือยี่หลำอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วย ก็ผมขอเป็นลู่หนานละกัน ชื่อเมืองจีนเนี่ยผมขออ่าน อ่าเรียกว่าทับตามที่เข้าใจไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าเวลาถ้าสมมติว่าเกิดไปเทียบกับภาษาไทยแล้วเนี่ย บางทีแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวมันจะยิ่งผิดไปหรือว่าเมืองมันมันอาจจะไม่ตรงนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขออ่าทับไปเลยว่าอย่างเช่นเมืองลู่หนานเนี่ยก็ขอเป็นลู่หนานไปเลยจะไม่ได้เป็นยีหลำยีลำอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอย้ายไปเมืองนี้นะครับ เราก็เดี๋ยวเราไปตั้งต้นที่เมืองนี้กันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำการซื้อนู่นนั่นนี่ขยับขยายกันต่อนะครับ โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวระหว่างนี้รูปอ่าเรียกว่ารูปแบบการเล่นหรือรูปการเล่นเนี่ยน่าจะซ้ำๆแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องทำการซื้อสินค้าแล้วก็เข้าไปซื้อเรื่องของใบอนุญาตนะครับทำการขนส่งนู่นนั่นนี่แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ ก็ตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเรียกว่าขยับขยายนะครับ แล้วก็จะประมาณว่าถ้าไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำภารกิจตรงนี้เนี่ยให้มันเกือบๆเสร็จเลย แล้วก็เดี๋ยวตัดกลับมาชมกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะดูว่า หลังจากนี้เวลาที่จะเปลี่ยนตำแหน่งนู่นนั่นนี่อะไรเนี่ยเราจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ หรือถ้ามีน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เอาละครับมาตัดกลับมาตรงนี้นะครับอ่าเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไหมครับ ตอนนี้นะครับเอ่อต้องบอกว่าหัวหน้าวงตระกูลของเรานะครับ เปลี่ยนเป็นเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะเป็นลูกสาวผมนะครับ เดี๋ยวผมขอกดดู Family Tree โอเค ก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับ Family Tree ตรงนี้นะครับก็อ่าณตอนนี้นะครับอ่าเป็นตัวละครอ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเป็นตัว บอทควินเนียนนะครับโอเค ปึ๊บ โอเคเป็น generation ที่สามเลยนะครับ กระโดดมาเลยเพราะว่าเหมือนประมาณว่าในตอนที่อ่าเดี๋ยวผมขอ ตรงนี้แล้วกันโอเค มันจะเรียกว่ารวมคนที่ retire อ่าเรียกว่าครับคนที่เกษียณไปแล้วก็คนที่ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปเนี่ยผมมีอายุขัยนะครับอยู่ที่ แปดสิบสอง ปีครับ แต่ภรรยาของเรานะครับ เก้าสิบสี่ ปีแล้วยังไม่ตายนะครับ โอเคเราก็สังเกตนะครับว่าตัวสรรพนามนะครับจะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าณตอนนี้ตัวเราเนี่ยจะมาอยู่ที่ generation สามนะครับผมเนี่ยกระโดดมาเลยนะครับจาก generation ที่หนึ่งกลายมาเป็น generation ที่สามนะครับ เพราะว่าเหมือน generation ที่สองเนี่ยคือมันเริ่มแก่กันหมดแล้วนะครับ เท่าที่ดูหัวเริ่มงอกกันหมดแล้วประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยกระโดดมาที่ generation ที่สามเลย โดยที่ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่า skill ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็ถือว่า ก็ใกล้แก่แล้วแหละ สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับ เราเนี่ยเมื่อกี้ผมคิดว่าก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำการอธิบายอ่าไอ้นี้ไปนะครับ ผมลืมอธิบาย สอง ตัวนี้นะครับ สอง ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวแรกคือ retire นะครับ retire เนี่ยก็คือเกษียณนั่นเองง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้คือไล่ออกจากตระกูลของเรานะครับ ก็ ตรงนี้เหมือนประมาณว่าถ้าใครที่มันไม่เก่ง ผมคิดว่าน่าจะใช้ในกรณีของสมมติว่า ใน Family ของเรานะครับ ข้อจำกัดหรือขีดจำกัดของตัวละคร Family Size เนี่ยมันมีค่อนข้างจะน้อยนะครับ เราก็ถ้าบางตัวที่มันไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยเราไล่ออกจากวงตระกูลไปก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้ตัดทอนเอ่อเรียกว่าสายเลือดที่มันไม่ค่อยดีอะไรออกนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยกว่าที่ผมจะอัพบ้านเลเวลสิบได้นะครับ มันเกิดปัญหาตอนนี้เนี่ยออกลูกออกหลานมาเยอะมากนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนเลยที่สามารถหาคู่ได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้หาคู่เลย ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าคือลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเค สิ่งที่น่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของเลเวลบ้านความจุของ Family หรือวงตระกูลของเรานะครับ โอเคแล้วก็ณตอนนี้นะครับ ไปดูภารกิจ quest กันสักนิดนึงในการโปรโมทหรือเลื่อนตำแหน่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวสมบัติของผมเนี่ยมีอยู่ สิบเก้า ร้านครับเหลือมีแค่ร้านเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็ สาขาเนี่ยตอนนี้ต้องการ ห้าสิบเอ็ด มีอยู่ สี่สิบหก คือขาดแค่ ห้า สาขาเท่านั้น ส่วนเรื่องของเมืองของการครองตลาดเนี่ย เกินไปนานแล้วนะครับ ระดับบ้านก็เลเวลสิบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรื่องของ Product ประเภท Product นะครับ ตอนนี้เกินไป ห้าสิบห้า แล้วนะครับ โอเค เท่ากับว่าเดี๋ยวผมก็จะทำการเรียกว่าไปเปิดสาขาเมืองที่ยังไม่ได้ไปทำการเปิดนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคือเป็นช่วงที่หาเงินง่ายมากๆนะครับ โอเค มาดูกองคาราวานนิดนึงครับ ตอนนี้แม็กของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หน่วยเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับประมาณว่า เวลาที่ผมไปเมืองเมืองนึงเนี่ย ผมจะทำการซื้อของ สองสาม อย่างเลยประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะซื้อให้เต็มเลยแล้วก็จะเดินทางไปเรื่อยๆครับ โดยที่ ผ่านเมืองไหนอ่ะอย่างแรกครับเรามาเรียงก่อน ถ้ามี quest ที่เมืองไหนก็ไปที่เมืองนั้น แล้วก็ถ้าเมืองนั้นเนี่ยสามารถขายสินค้าได้กำไรดี ก็จะทำการขายเลย แล้วก็ทำการซื้อสินค้าของเมืองนั้นๆครับ ก็จะเริ่มจากสินค้าที่เป็น quest ถ้าไม่มีก็จะหาสินค้าลดราคาครับ ทีนี้ต้องบอกว่ารูปแบบการเล่นนะครับ โอ้ อันเนี้ยผมต้องขอแนะนำเลยว่าสำหรับเกมนี้นะครับใครกลัวที่จะเบื่อตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะซ้ำๆกันคือแค่ซื้อของจากเมืองนี้ไปขายเมืองนู้นอพอมาถึงจุดนี้นะครับ จุดที่เป็นระดับ city นะครับ ต้องบอกว่ารูปแบบการเล่นเนี่ย เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีความยากมีความสนุกท้าทายมากกว่าเดิมเพราะอะไรครับ เพราะว่าสินค้าบางอย่างต้องบอกว่าสินค้าหลายๆตัวเลยนะครับ จะมีขายเฉพาะเมืองเมืองเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องถ้าอยากได้สินค้าตัวนี้เพื่อทำ quest ภารกิจเนี่ย อ่าเราก็ต้องไปที่เมืองบางเมืองซึ่งอยู่ไกลมากๆนะครับถึงจะสามารถซื้อสินค้าประเภทนั้นได้เราก็ค่อยมาปล่อยหรือถ้าสมมติว่าเกิดเราผ่านไปที่เมืองนั้นๆนะครับแล้วมันมีสินค้าที่หายากหรือมีที่เมืองนั้นเมืองเดียวเราเอามาขายที่เมืองอื่นจะได้กำไรสูงมากๆนะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้เหมือนการทำ quest ภารกิจเนี่ยมันได้ค่าชื่อเสียงเยอะก็จริงแต่ว่าสิ่งสำคัญณตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของการหากำไรครับการหากำไรเนี่ยในรอบระดับอ่า city เนี่ยมันได้เยอะมากๆนะครับคือจริงๆอ่ะมันก็เยอะตามสเกลของมันแหละแต่ว่าอ่าเรียกว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ สองสาม ระดับแรกที่เราเล่นมาตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคือเหมือนเราจะสามารถ เรียกว่าสะสมของในกองคาราวานของเราเนี่ยได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับมาดู Family นิดนึงผมน่าจะลืมอธิบายไปนะครับเรื่องของการศึกษาโอเคเมื่อเราถึงระดับที่เป็น City Merchant นะครับเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับคือเป็นการ Auto Assign นะครับสำหรับเด็กที่ถึงวัยถึงเกณฑ์นะครับในวัยเรียนเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการ auto ให้เลยนะครับโดยที่ auto ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับครูระดับที่เป็น city นะครับโอเคก็ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ skill จะสูงขึ้นเรื่อยๆมากๆนะครับโอเคแล้วก็เรื่องของมรดกนะครับสมบัติประจำตระกูลตอนนี้ ต้องบอกว่าเพิ่มเติมหลายอย่างแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องมาจากว่า ตัวการครองตลาดนะครับของแต่ละเมืองเนี่ยผมได้น่าจะทำถ้าจะไม่ผิดน่าจะยี่สิบห้าเมืองแล้วนั่นหมายความว่าผมจะมี สมบัติตรงนี้เนี่ยประมาณห้าชิ้นนะครับก็จะมีตัวนี้ที่บวกค่า management นะครับสำคัญมากๆนะครับตัวนี้ ต้องบอกว่าค่า management ตอนนี้เนี่ยบวกสองนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นบวกความเร็วนะครับ ศูนย์จุดสี่ ครับก็จะเห็นว่าเป็นกองคาราวานนั้นเลยครับอันนี้บวกค่าความจุอีกสี่นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยสินค้าผมจะถ้าเดินชนพ่อค้า แล้วเจอพวกนี้อัพเนี่ยก็ค่อยซื้อนะครับถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ผมพยายามเก็บเพื่อที่จะไปเรียกว่าลงทุนเรื่องของการอัพ พวกร้านค้าหรือแม้กระทั่งลงทุนเพื่อที่จะเลื่อนระดับไปปุ๊บเผื่อมันจะต้องใช้ค่าชื่อเสียงเยอะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ภารกิจกันต่อนะครับ quest ภารกิจอ่าจะเหลือซื้ออีก เดี๋ยวผมขอดูก่อนซื้ออีกอ่าห้าเมืองนะครับก็จะเป็นระดับ city ครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าระดับ city อาจจะเป็นเมืองนี้นะครับหนึ่งเมืองก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตอนนี้ไม่น่าติดพวก quest ภารกิจนะครับโอเคผมก็จะทำการเดินไปที่นี่ก่อนนะครับปุ๊บก็จะทำการเดินไปที่เมืองที่เรายังไม่ได้ทำการลงทุนแล้วกันทีนี้เราก็มาทำการลงทุนตรงนี้นะครับปุ๊บขั้นแรกเอาแค่ระดับเลเวลสองพอนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่พอหลังจากนั้นผมจะไปดูที่ Market ครับเราก็ไปดูที่ sell ครับอะไรที่มันได้เยอะๆเนี่ยก็จะทำการขายนะครับจริงๆเนี่ยถือถือว่าน้อยนะครับเพราะว่าจริงๆปกติแล้วผมจะจะเน้น อ่าเรียกว่าให้ได้กำไรเกินร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับเราก็มาดูที่ buy นิดนึง buy ตอนนี้จะมีปลานะครับที่ลดราคาอยู่โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ผมขอยอมขาดทุนแล้วกันขอดูเมืองต่อไปนะครับ city ที่ยังไม่ได้ลงทุนเอ่อ มีเมืองไหนว่าด้านบนอ่ามีเมืองนี้นะครับสี่สิบวันโอเคไปเลย ก็จะมีเมืองเนี่ยครับคือ Broken Leaf ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอ่ามีแตงโมนะครับอ่าเกิดเรียบร้อยแล้วอ่าลูกหลานเกิดนะครับแล้วก็มีอันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้รู้สึกว่าจะมีพวกอูฐพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นสินค้าที่ไม่เหมือนกับเมืองอื่นนะครับอ่าโอเคมาถึงเรียบร้อยแล้วต่อไป มา มาดูเคสภารกิจก่อนครับถ้างั้นอ่าโอเคอันนี้มีอูฐนะครับก็ จริงๆตรงนี้แนะนำจริงๆอ่าตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Broken Leaf นะครับก็คือเหมือนกับประมาณว่าเราซื้อจากเมืองนี้มาส่งเมืองนี้ได้เลยซึ่งถือว่าใกล้อยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมขี้เกียจเดินไปแล้วมันไกลนะครับโอเคเรามาขายของก่อนนะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่ผมน่าจะบอกไปแล้วก็คืออ่าเมื่ออายุแก่ขึ้นนะครับมันก็จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้นะครับเราสามารถเอามารักษาได้นะครับแต่ว่ารักษาเนี่ยมันไม่ได้หายเลยนะครับก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับอายุหกสิบเก้าปีครับ ค่ารักษาเนี่ยเกือบแสนนะครับแล้วก็โอกาสที่จะหายเนี่ยแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนตัวนี้ สองจุดสาม นะครับโอกาสหายเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าสองตัวนี้แตกต่างกันเพราะอะไรครับเพราะว่าอายุนั่นเองนะครับยิ่งอายุเยอะเนี่ยเอ่อเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าก็คือโรคชรานะครับการรักษาค่ารักษาเนี่ยจะสูงขึ้นอัตราการหายจะลดลงนะครับโอเคเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าช่างมันถ้าสมมติว่าเกิดมันจะไม่สบายก็ช่างมันครับปล่อยไปเป็นตามธรรมชาตินะครับโอเคเดี๋ยวเรามาขายของก่อนนะครับโอเคเนี่ยครับก็คือที่ผมบอกคือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะขายขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขายไหมอ่ะขายก็ได้ครับโอเคเราก็มาดูว่าอะไรที่แม่บวก แปดจุดสอง กับ หกจุดหก ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ครับก็ถ้ามันไม่น่าซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสะสมกันที่เมืองอื่นแล้วก็ตรงนี้บวกสองโอเค ปึ๊บแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมติว่าเรา ทำการลงทุนที่เมืองอื่นแล้วนะครับมันจะมีอันนี้ครับคือเราต้องทำการ add shopkeeper ด้วยนะครับ auto ไปเลยโอเค แล้วก็เมืองต่อไปครับเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับเมืองต่อไปตอนนี้เรายังเหลืออีกกี่เมืองวะอ่าอีกสามเมืองเท่านั้นนะครับโอเค อีกสามเมืองอันนี้ city ไม่ใช่ครับ city city โอเคจะมีเมืองนี้หนึ่งนะครับ เราก็โอเคงั้นมาเมืองนี้แล้วกัน เอ่อเอาไงดีอ่ะอ่ะ งั้นไหนๆก็นี่นะเดี๋ยวผมจะทำภารกิจให้ดูแล้วกันครับอันนี้มาซื้ออู่นะครับปึ๊บ โอเคเพราะว่ามันมีภารกิจที่ต้องไปซื้อแตงโมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปซื้ออูฐแล้วก็ไปส่งที่ Broken Leaf จาก Broken Leaf ซื้อแตงโมกลับมานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าอ่าเรียกว่าสินค้านะครับจากสองเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ค่อนข้างจะไกลแล้วก็สินค้าเนี่ยเรียกว่าราคาดีนะก็กำไรดีมากๆก็จะมีอูนะครับหนึ่ง อาร์ โอ บวก สองจุดเก้า อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บแล้วก็ อันนี้ลบ สี่จุดหก ผมซื้อ เอ่ออันนี้ไว้ก่อนโอเคอันนี้ยังไม่เต็มนะครับเพราะฉะนั้นเราซื้อได้ประมาณสามอันเอ่อจริงๆอยากซื้ออันนี้เพราะว่าวอลนัทมันหายากครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้ลบเยอะผมซื้อนี้เลยเลยละกันปึ๊บ แล้วก็ quest ภารกิจตอนนี้มาใหม่แล้วนะครับ ก็ยังไม่รับละกันเดี๋ยวเราไปทำ quest ภารกิจต่อไปครับอ่าตอนนี้มีแจ้งเตือนครับว่าบางเมืองเนี่ยจะต้องทำการอัพนะครับเพื่อที่จะอัพเลเวลเพิ่มเพราะมันตันเรียบร้อยแล้วเอาสักสี่ปึ๊บ โอเค เราก็ต่อไปครับไปไปส่ง quest ภารกิจครับที่เมืองนี้โบเคนลีฟนะครับปั๊บ ถามว่าผมเล่นนานไหมนานนะครับเพราะว่าจากที่ตัดไปผมก็เล่นแบบเรียกว่าจนกว่าตัวเองจะตายครับง่ายๆโอเคเราก็อ่ะผมลืมบอกไปถ้าสมมติว่าเราตายเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอที่จะให้เราทำการเลือกอ่าเรียกว่าผู้อ่าเจ้าของหรือต้นตระกูลใหม่นะครับก็ผมก็เลือกตัวนี้เลยเพราะว่าเลือกจากความสามารถนั่นเองนะครับโอเคเมื่อกี้ขายเรียบร้อยแล้ว อ่าที่นี่มี iron ore เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ บวก ศูนย์จุดเก้า อ่ะได้อยู่แตงโมน่าซื้อครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรขายอีกบ้างโอเค ขายหมดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ได้กำไรดีครับเราเน้นกำไรนะครับอ่ะแตงโมแล้วก็ iron โอเคแล้วก็องุ่นรู้สึกองุ่นจะหายากอยู่แต่ว่ามันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเอา peanut ละกันนะครับบวกบวกน้อยดีปึ๊บ โอเคแล้วก็ มีภารกิจนี้นะครับ ประมาณนี้โอเคป๊าบป๊าบป๊าบ เราต่อไปไป รุ่นหานะครับกับเมืองเรา อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเราจะต้องผ่านเมืองไหนบ้างวะผ่านเมืองนี้โอเคงั้นเดินมานี่ก่อนนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปนะครับโจรเนี่ยไม่ต้องไปกลัวมันครับตอนนี้ เราเจอก็บวกเลยครับโจรเนี่ยจริงๆมันจะต้องหนีเราแล้วครับตอนนี้เรามี ทรัพย์สมบัติแล้วครับยี่สิบล้านเรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้สังเกตนะครับว่าตัวนี้นะครับของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสู้ยังไงก็ชนะครับ ปึ๊บได้อะไรบ้างได้เงินมาพันสองครับได้ตัวนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าลองกองไม่ใช่นะครับเป็นลำไยนะครับโอเค อ่าต่อไปตอนนี้เหลือแค่ภารกิจเดียวนะครับก็คือการลงทุนสาเปิดสาขานะครับอีกสามสาขา ปึ๊บมาสาขาแรก ลงทุนเลยโอเค เงินยังพอมีครับเงินยังพอมี ปั๊บปึ๊บโอเคแล้วก็อันนี้ full recruit ไปหลังจากนั้นไปดูสินค้านิดนึงเมื่อกี้ตัวนี้เราน่าจะทำภารกิจสองอันนะครับเพราะฉะนั้นเราขายได้อยู่อันหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บโอเค เราก็ไปดูซิว่าอะไรที่ควรซื้อบ้างกีวีนะครับอ่าจัดไป อ่ามีอัพอีกแล้ว อัพอัพอัพโอเค ผมก็จะอัพทีละสองนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าสมมติว่าลงทุนไปเลยก็ได้ครับ แต่มันจะเปลืองเงินนิดนึง แล้วก็เมืองต่อไปครับ เอ่อเป้าหมายของเราคือลู่หนานนะครับ ก็เดี๋ยว ไปส่งภารกิจที่ลู่หนานก่อนละกัน เราก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งเมืองนะครับเอ่อเราขาดอีกกี่เมืองวะสองเมืองหรือเปล่า โอเคขาดอีกสองเมืองนะครับ เดี๋ยวผมขอทวน อ่ะประมาณนี้ปึ๊บ ปั๊บโอเคเรียบร้อย ภารกิจ มีเป็ดมีองุ่นองุ่นรู้สึก ไม่ได้ซื้อมาครับไม่เป็นไร ก็ เรา ตอนนี้ติดหนึ่งภารกิจนะครับก็คือตัวแร่เหล็กโอเค เราก็เดี๋ยวเราขายที่เหลือไปก่อน ก็จะมีตัวนี้ครับเนี่ยคือสังเกตนะครับว่าแตงโมเนี่ยจะได้บวกเยอะมากๆนะครับตัวนี้ ปึ๊บโอเคกีวีได้ไม่เยอะก็ยังครับเอ่ออันนี้ลบสิบโอ้เบคอนลบสิบดีมากปึ๊บ เราก็ เราเดินทางมาเมืองนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งเมืองนะครับเอ่อผมจะละนัดอยู่ข้างล่างอ่าเป็น เรียกว่าเป็น Fruit Day นะครับตรงเหลือเมืองนี้อีกหนึ่งเมืองโอเค เอ่อเหตุการณ์สุ่มขึ้นมาถ้าช่วย เราจะต้องจ่าย ห้าหมื่น แต่ว่าได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มโอเคช่วยไปครับ แล้วก็เป้าหมายของเราคือการซื้อ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ full recruit ครับอ่าผมลืม add shopkeeper เลย ปั๊บโอเค แล้วก็เมืองนี้ผมขอดูหน่อยนิดนิดนึงครับเพราะว่ามันมีของลดราคานะครับมีกีวีลดราคาโอเคเบคอนได้อยู่ อ่ะขายเบคอนครับอ่ะเนี่ยครับก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น เหตุการณ์สุ่มขึ้นมาในการต่อรองนะครับซึ่งปึ๊บโอเคก็ได้ลดราคาอยู่อ่าได้ราคาอยู่ สองแสนห้าหมื่น นะครับโดยประมาณ แล้วก็เดี๋ยวซื้อกีวีปึ๊บโอเค เอาอันเดียวก็พอครับแล้วก็เดี๋ยวเมืองถัดไปเลย ผมขอดูภารกิจนิดนึงเมืองภารกิจอยู่ตรงนี้ โอเคไปเมืองนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำการลงทุนที่สาขานี้นะครับก็จะได้ครบพอดีนะครับห้าสิบเอ็ดสาขา ปั๊บโอเค ส่ง quest ปั๊บแล้วก็เป็ดเป็ด เป็ดเหมือนเดิม อ่าไม่เป็นไร ตอนนี้โอเคยัง Fruit Day อยู่นะครับดีดีครับดีดีอ่ากีวีได้สี่ร้อยแปดสิบแล้วก็แร่เหล็กในเมื่อกี้เราทำภารกิจไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขายไปเลยปึ๊บที่ได้กำไรเยอะเพราะว่ามันเป็น Fruit Day นะครับเราได้ราคาถูกมาโอเคแล้วก็เอาปลาสองอันถ้าสมมติตรงนี้มันบวกก็ไม่ต้องเอาเพิ่มก็ได้ครับไม่ต้องเอาเต็มก็ได้ โอเคต่อไปเราอ่ามาเมืองนี้ครับเมืองสุดท้ายแล้วอีกหกวันปั๊บแล้วก็ลงทุนเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่า full recruit ครับ ไป แล้วก็ เมื่อกี้ผมทำอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้อง add shopkeeper ก่อนปึ๊บ แล้วก็มีเมืองที่อัพปั๊บปั๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการอัพเลยนะครับ จาก City Merchant ครับ ก็จะเป็นระดับต่อไปเลยนะครับ Country Merchant นะครับ โปรโมทเลย เราสามารถ recruit ได้พนักงานที่ดีขึ้นนะครับ เราก็เอ่อโอเค เปิดสาขาได้มากขึ้น สามารถย้ายบ้านไปที่ระดับ country ได้นะครับ แล้วก็ซื้อโอเคลายเส้นนะครับ โปรโมทไปเลย ปึ้งอ่าผมเพิ่งสังเกตเป็นรูปผู้หญิงด้วยนะครับ โอเค เพราะว่าต้นตระกูลของเราเป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับ อ่ะไป อ่าอัปเกรดเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตรงนี้เนี่ยเราเหลืออีกกี่ระดับนะครับ เราดูได้หรือเปล่าวะ เหมือนจะดูไม่ได้นะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ย ต่อไปจะเป็นระดับ state นะครับ ก็คือ state ตรงนี้ country ตอนนี้เราคือ country ต่อไปคือ state นะครับ เราก็ น่าจะเป็นระดับสุดท้ายนะครับ ต่อไปคืออ่าจะเป็นเมืองหลวงนะครับ เมืองเดียวเลย ซึ่ง โอเค ก็ผมกำลังดูอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าจะเล่นจนกว่าจะจบเนี่ย หรือถ้าให้เคลียร์เลยมันจะต้องอีกสักกี่ อี พี นะครับ ก็เดี๋ยว ใน อี พี นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี หน้ามาดูว่ารูปแบบการเล่นก็คืออาจจะกระโดดข้ามไปเลยนะครับ มาดูว่ารูปแบบการเล่นในระดับ country เนี่ย มันจะมีอะไรแตกต่างจากระดับ city ไหมนะครับ เราก็ ใน อี พี หน้าจริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะตัด เรียกว่าให้จบเลย เราก็จะมาดูว่ารูปแบบการเล่นในรูปแบบการเล่นว่าในแต่ละระดับเนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็มาติดตามกันต่อด้วยแล้วกันนะครับ ก็ทนทนดูกันหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำ อี พี นี้ออกไปแล้วยังมีคนดูอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่ายังไงแล้วแต่ถ้าสมมติว่าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมไม่รู้ยังไงเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามใน อี พี นี้มานะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ